สวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรนะ
ผมชื่อบัณฑิตฮะบัณฑิตศรีพา
นามสกุล
ผมเป็น กัปตันเรือมาก่อนนะกัปตันเรือพาณิชย์เรือพวกเรือคอนเทนเนอร์เนี่ย
อ๋อ วิ่งในอ่าวไทยวิ่งใน
วิ่งมาไปทั่วโลกครับทั่วโลกครับทั่วโลก
ทั่วโลกเลย อืม
แล้วช่องแคบมะละกาเนี่ย ผมก็วิ่งประจำนะผมวิ่งประจำผมรู้ทั้งช่องแคบมะละกาซุนดาลอมบอก
อืม ครับ อืม
แล้วผมก็รู้เรื่องปริมาณเรือสินปริมาณสินค้าที่จะผ่านด้วย
อืม
เรือมันมีชอบผ่านช่องแคบมะละกาเนี่ยแค่ปีละ80,000
แล้ว
ลำใช่แต่ไม่รู้ว่าทางนี้มันมั่วมาได้ไง
80,000 ลำ อืม
คือประมาณมันล่อไปเป็น400,000
<chuckles>
ลำจะมาใช้แลนบริดจ์
เออ หมายถึงว่าโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยบอกว่า 400,000 ลำแล้วก็เอาตัวเลขมาจากไหนพี่
ใช่สี่ลำสี่ ไม่รู้ครับไม่รู้
อืม
แต่ว่าเขาไม่ได้ยืนยันว่าเขาอ่ะ เป็นคนที่สร้างตัวเลขขึ้นมาแต่เขาปล่อยให้ตัวเลขมันออกไปในสื่อ
อ๋อ
ทั้งหลายแหล่
แล้วก็เอามาจากไหน
แล้วเขาไม่ได้ ผมคาดว่าเขาน่าจะ จับแบบเพี้ยนๆมาแล้วก็คล้ายๆว่าทำเป็นกราฟขึ้นมา
รวมกัน อืม
ดูการเจริญเติบโตในอดีตขึ้นมา
อืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะ การเจริญเติบโต ของ เรือที่มันผ่านในช่องแคบเนี่ย มันโตมาจากจีน
อ่า
แต่จีนตอนนี้มันเสถียรแล้ว
ครับ
มันไม่เหมือนในอดีตอดีตเขาโตมาใช่ไหมเขาโตมาเขาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ปี ที่เขาเข้า WTO ใช่ไหม
ครับ
WTO ตอนนั้นเขาก็โตขึ้นสูงขึ้น
อืม
แล้วก็ปีที่เขาจัดโอลิมปิกเขาก็ขนผ่านช่องแคบมาตอนนี้เขานิ่งแล้วเขานิ่งหมดแล้ว
ครับ อืม
เขาไม่โตอีกแล้วเพราะฉะนั้นเรือมันก็จะนิ่งอยู่อย่างนั้นมันไม่ได้โตขึ้นมาอีกแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะมีเรือถึง400,000
ครับ
ลำนะแล้วก็ช่องแคบมะละกาเนี่ยมันมีตู้ทั้งหมดประมาณ63
อืม
ล้านตู้เป็นตู้ ของในช่องแคบเองประมาณ20 กว่าล้านตู้ถ้าเป็นตู้ที่ผ่านจริงๆอ่ะ55
อืม
ล้านตู้
อืม
55 ล้านตู้แล้วก็ สิงคโปร์นี่เขาเอาไปแล้ว30 ล้านตู้นะมาเลเข้าไปอีก10 กว่าล้าน20 ล้านใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้โอกาสที่มันจะมาไทยถึง20
อืม
ล้านมันเป็นไม่ได้
เป็นไปไม่ได้แน่นอนนะ
นะ ไปเอาจากอื่นมาที่อื่นมารวมกัน
อืม
ไปเอาสายอื่นที่มันไม่ใช่สายที่ผ่านช่องแคบมะละกามารวม
ครับ
ไปเอาสายจากออสเตรเลียไปเอาสายจากแอฟริกาไปเอาสายจาก ทางอ่าวเบงกอลพวกนี้มา
อืม
ซึ่งมันไม่ถูกต้อง
ไม่จริงเป็นตัวเลขไม่จริง
เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้20 ล้านตู้เนี่ยสนคต้องตอบให้ได้ว่ามันมาอย่างไงต้องเอามาเปิดเผยตู้มาจากไหน
อืม
มาจากตรงไหนแล้วมันไปถึงแตะที่20 ล้านตู้ได้ยังไง
ไม่อย่างนั้นถ้ายังยืนยันว่า20 ล้านตู้มันทำให้
ใช่ทำให้คนเข้าใจผิดใช่ไหม
เพี้ยน เข้าใจผิด
แล้วตัวเลขที่ สนคว่าเรือจะมาใช้บริการเนี่ยทำไมไม่ตรงกับของกับสภาพัฒน์
อ่า
เป็นหลักหมื่นสนค เป็นหลักแสนเป็นไปได้ไง
มันหลายเปอร์เซ็นต์มากนะ <chuckles> ตัวเลข
มันต่างกันมากต่างกันมากเป็นไปไม่ได้
อืมแล้ว เขาอ้างว่าชาวบ้านมันจะเจริญชาวบ้านจะมีงานทำถ้าดูตัวเลขที่พี่ยกเนี่ย มันจะเจริญยังไงในเมื่อตัวเลขปลอม
ตัวเลขมันไม่ใช่ตัวเลขที่แท้จริงก็ต้องหาตัวเลขที่แท้จริงมาเปิดเผย
อืม ครับ
นะฮะ แล้วก็ท่าเรือคุณน่ะคุณก็ออกแบบท่าเรือผมก็ดูการออกแบบแล้วท่าเรือมันเป็นออกแบบสำหรับเรือลำเลียงเรือลูกมันไม่ใช่เรือแม่เรือแม่ที่สถานสิงคโปร์เนี่ยเขาต้องมีท่าเรือขนาดใหญ่
อืม อ๋อ
แล้วก็ของเราเนี่ย พอสินค้าที่มันขึ้นมาเนี่ย แล้วมันก็ต้องมายกขึ้นยกลงหลายรอบ 3-4 รอบ
ใครจะจ่ายทั้งนั้นเลย
ไม่ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นไม่มีใครมาไม่มีผมเป็นเรือกัปตันเรือผมรู้ดีไม่มีใครมา
อืม
ไม่มีโอกาสที่เขาจะมาใช้มันไม่มีโอกาสที่จะแข่ง กับช่องแคบมะละกาได้เลย
พอยกตู้ครั้งหนึ่งนี่ก็คือค่าใช้จ่ายครั้งหนึ่งลงครั้งหนึ่ง
ยกหลาย ทางยกขึ้น มันต้องยกจากเรือ
เออ
ขึ้นหัวลาก
เออ
จากหัวลากไปขึ้นรถไฟ
เออ
รถไฟมาลงหัวลากนะ
เออ
หัวลากแล้วถ้าเรือมาไม่พร้อมกันต้องไปเข้าลาน
เออ
มาลงที่ลานพักตู้
เออ
พอจนกว่าเรือจะมาก็ยกขึ้นตู้หัวลากเข้ารถไฟ
ไม่รู้กี่รอบ <laughs> แล้วไม่ได้ยกฟรีใช่ไหม
เรือรอบ ไม่ยกฟรีแต่ละรอบนะไม่
ค่าใช้จ่ายนี้เจ้าของเรือรับผิดชอบ
ใช่ ใช่ถ้าเป็นเรือแม่จริงๆนะเรือแม่ขนาด 20,000 ตู้
อืม
20,000 ตู้เนี่ย ถ้าจะยก ตู้ขึ้นจากเรือทั้งหมด ต้องใช้เวลา4 วัน
อืม 4 วัน
นะ 4 วัน
อืม
20,000 ตู้นะ
ครับ
เรือแม่ที่เข้าสิงคโปร์4 วันแล้วยกขึ้นอีก4
อืม
วันเป็น 8 วัน
อืม อืม
ตู้วิ่งผ่านไป <laughs> ผ่านช่องแคบมะละกา2 วันไม่ดีกว่า
อืม
ใครจะมาเป็นไปไม่ได้
4 วัน8 วันก็ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลย
ใช่จ้ะแล้ว8 วันนี้เรือที่ผ่านช่องแคบมะละกาวิ่งไปถึงฮ่องกงเซี่ยงไฮ้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่เป็นไปได้
อืม ข้อมูลพวกนี้
ข้อมูลพวกนี้มันจะต้องเอาข้อมูลจริงๆมาคุยกันไม่ใช่ข้อมูลตัวเลขแบบปลอมๆนะ
อืม ครับ แล้วใครจะเป็นคนคุยถ้างั้นพี่ในเมื่อเขาบอกตัวเลขที่มันต่างจากที่พี่พูดมา
ก็ สภาพัฒน์
อืม
ก็ต้องยืนยันตัวเลขของตัวเองใช่ไหม
อ๋อ
จะไปโอนเอนไปตามสนคไม่ได้สนคบอกอย่างสภาพัฒน์บอกอย่าง แล้วสุดท้ายกรรมาธิการต้องการให้ปรับเข้ามาหากัน
อืม
อ้างว่า ผมพูดได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
<laughs> อ้าง ว่านายกกับรัฐมนตรีจะไป รถโชว์
อืม
รัฐบาลหน่วยงานของรัฐบาลจะต้องปรับจูนตัวเลขเขา
อืม
กลายเป็นว่าจะเหมือนกับจะไปบีบสภาพัฒน์หรือเปล่าให้สภาพัฒน์มายอมรับตัวเลขตรงนี้หรือเปล่า
อืม
ซึ่งมันไม่ถูกต้องอ่ะผมว่ามันไม่ถูกต้อง
แล้ว
คุณตอนนั้นมีตัวเลขยังไงมีตัวเลขแค่หลักหมื่น
อืม
ตู้แค่3 ล้านตู้
อืม
แล้วก็เรือแค่หลักหมื่นนะหมื่นสองหมื่นลำ ก็ต้องยืนยันตัวเลขตรงนั้นสนคตัวเลขจากไหนก็ต้องมาเปิดเผยนะก็ต้องมาเปิดเผย
แล้วถ้าเราให้ตัวเลขที่ไม่ตรงกันแบบนี้เนี่ยต่างชาติเขาก็รู้ดิเพราะว่าระบบข้อมูลเขาน่าจะดีกว่าเราอืม
เขารู้ ต่างชาติเขาก็รู้ว่าเรือผ่านช่องแคบมะละกาเท่าไหร่
อืม
สินค้าในช่องแคบมะละกามีเท่าไหร่ปริมาณที่จะมาที่เรา
อืม
มีเท่าไหร่ มันเป็นไม่ได้เราจะไปทำตัวเลขตกแต่งตัวเลขมันไม่ได้
เพราะเดี๋ยวนี้นะระบบข้อมูลระบบอินเทอร์เน็ตระบบออนไลน์มันถึงกันหมด
มันรู้หมดแล้ว แล้วก่อนที่เขาจะลงทุนน่ะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ตัวของจริงมันมีเท่าไหร่กันแน่มันโอกาสที่มันจะได้กำไรมันมีมากน้อยแค่ไหนใช่ไหม
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าที่เข้ามามันอาจจะมีเหตุผลอื่นเขาต้องการพื้นที่หรือเปล่าคุณต้องไปดูด้วยใช่ไหม
<chuckles> ครับ
แต่ เราเสียดินแดน50 ปีอ่ะ
อืม
คุ้มไหมอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่า50
ใช่
ปีต่อได้อีกไหม
ใช่มันก็อาจจะมี option ให้ต่ออีกแบบไอ้
เออ อืม
แฮมบันโตต้าของศรีลังกาโดนไป99 ปี
อืม
แล้วใครรับผิดชอบลูกหลานเกิดมาอ้าว
อืม สองชั่วอายุคนเลย
แผ่นดินจีนไปแล้วใช่ไหม
อืม
แล้วแลนด์บริดจ์เนี่ยเขาจะเป็นทางเหมือนมอเตอร์เวย์เขาจะมีรั้วกั้น
อืม
คุณไม่สามารถไปใช้งานได้เพราะว่าเขา
อืม
concept ของเขาคือ one port two site หมายว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งท่าเรือฝั่งระนองท่าเรือชุมพรแล้วก็ถนนตรงกลางเนี่ยเป็นของเขาหมดเลยมันเป็นพื้นที่ของท่าเรือ
เป็นอาณาจักรที่คนอื่นห้ามเกี่ยว
นั่นนะของที่เกี่ยวเจ้าเดียวได้สัมปทานไปเลย
อืม อืม
ทุกคนขึ้นลงแล้วผ่านไป คุณ
จะไปปล่อยขับมอเตอร์ไซค์กับรถเก๋ง <chuckles>
จะไปคุณก็ต้องลอดใต้เขาจะทำทางลอด
อืมจะไปปล่อยวิ่งด้วยก็หมดสิทธิ์
ผมต้อง ไม่มีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม ครับ ถ้างั้นพี่ถ้าจะฝากบอกพี่น้องประชาชนที่ยังไม่มีข้อมูลจะฝากบอกยังไงพี่
ครับ
แต่
ก็คือเรา
เพราะว่าชาวบ้านทั่วไปคงลำบาก
อย่าไปเชื่อ
อืม
คือมันตัวเลขมันจะต้องเอาตัวเลขที่แท้จริงมาคุยกันว่าปริมาณเรือที่มาใช้มันจริงหรือเปล่านะ
อืม
จริงหรือเปล่าผู้มารับสัมปทานเนี่ยเขามีเบื้องหลังเบื้องลึกอะไรนะเขาต้องการอะไรเขาต้องการมาสร้างความเจริญให้เราจริงหรือว่าเขาต้องการจะมา
ครับ อืม
เอาดินแดนยึดดินแดนเขาไปทำเราอย่างอื่นทำอย่างอื่น นะเราต้องเข้าไปสืบค้น
ชาวบ้านมีสวนเรียน10
ให้มัน
ไร่20 ไร่ได้เป็น
ใช่เขายึด
3-4 ล้านแล้วมาต่อเดือนต่อปี
ใช่แต่ว่าเขายึดไป50 ปี
เออ
ค่าเช่าเท่าไหร่ใช่ไหม1 ล้านล้านเอาเฉลี่ย50
เออ
ปีมาหารสิ แล้วถ้ามี option ต่อไปอีก49 ปีเป็น99 ปีเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่
นะฉะนั้นต้อง
ต้องคิดกันดีๆนะ
คิดให้ดีให้ดีความเจริญมันก็ใครก็อยากได้แต่ว่ามันจะเจริญจริงหรือเปล่า
อืม อืม
มันจะได้เฉพาะคนที่มันได้สัมปทานใช่ไหม
ครับ
เราอาจจะไม่ได้อะไรเพราะถนนมันก็เป็นของเขาหมด
ครับ
รางรถไฟเป็นของเขาหมดเขาใช้ในการขนส่งสินค้าของเขาหมด
ครับ
นะ มัน
ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไป